ในการค้นหาความเป็นจีนที่ผ่านมานะครับตั้งแต่ชุมชนจีนแห่งแรกที่เกิดขึ้นในประเทศไทยจนมาถึงขนมเปี๊ยะโบราณทำให้ผมได้มีความรู้นะครับว่า ชาวจีนเป็นชนชาตินะครับที่มีความยึดมั่นในขนบธรรมเนียมประเพณีและก็ความเชื่อของพวกเขาเนี่ยเป็นอย่างมาก ไม่ว่าเขาจะอพยพไปที่ไหนนะครับก็จะมีความเชื่อเหล่านั้นติดตัวไปด้วยเสมอ เราจะสังเกตได้ว่าไม่ว่าชุมชนจีนจะตั้งอยู่ที่ไหนก็ต้องมีศาลเจ้าตั้งอยู่ที่นั่นด้วย ในช่วงเทศกาลที่สำคัญนะครับโดยเฉพาะวันเกิดเจ้าก็จะมีการจัดงานเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ และชาวจีนก็จะนำเอาอุปรากรจีนหรือที่เราเรียกว่างิ้วนะครับมาจัดแสดงในงานเฉลิมฉลองนั้นด้วยจึงทำให้งิ้วได้เกิดขึ้นในประเทศไทยครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับผมได้รับตุ๊กตางิ้วจากเพื่อนผมคนหนึ่งนะครับที่ส่งมาให้เป็นตุ๊กตางิ้วที่มีความสวยงามครับและก็เหมือนว่าเป็นตุ๊กตาที่มีชีวิต พอผมมองตุ๊กตางิ้วนะครับทำให้ผมนึกถึงได้ว่า เอ๊ะ แล้วในเมืองไทยปัจจุบันนี้นะครับยังมีการเล่นงิ้วกันอยู่อีกหรือเปล่าเพราะว่าโดยส่วนตัวของผมแล้วนะครับ โอกาสที่จะดูงิ้วเนี่ยเรียกว่าน้อยเต็มที ผมพยายามจะหาเรื่องราวเกี่ยวกับงิ้วที่มีอยู่ในเมืองไทยจนทำให้ผมไปรู้จักนะครับกับเว็บไซต์หนึ่งที่ชื่อเว็บไซต์งิ้ว .com เว็บไซต์งิ้ว .com นี้นะครับเป็นเว็บไซต์ที่มีการรวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับงิ้วที่อยู่ในเมืองไทย และที่สำคัญนะครับเป็นเว็บไซต์ที่เป็นศูนย์รวมของผู้คนที่เขารักและก็หลงใหลในการแสดงงิ้วครับ ผู้ที่เป็นเจ้าของเว็บไซต์นี้นะครับก็คือคุณหลิน คุณหลินเขาบอกผมนะครับว่าถ้าผมอยากจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับงิ้วเนี่ยให้มากขึ้น ต้องไปพูดคุยกับบุคคลท่านหนึ่งซึ่งท่านเป็นอาจารย์นะครับอยู่ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์โอ๊ตมีความสนใจเรื่องงิ้วตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ตั้งแต่จำความได้อะนะครับผมก็คลุกคลีอยู่กับงิ้วมาตลอดตั้งแต่เด็กเผอิญเป็นลูกคนสุดท้องนะครับแล้วก็คุณพ่อนี่ก็เป็นคนไทยเชื้อสายจีนนะครับก็มาจากเมืองจีนโดยตรง
ครับ
เผอิญก็ได้ประกบคุณแม่
ครับ
นะครับคุณแม่ก็จะนิยมดูงิ้วมากตั้งแต่เด็กเท่าที่จำความได้
อืม ครับ
นะครับก็คือจะไปกับคุณแม่ตลอด
แล้วตอนนั้นไปดูงิ้วที่ไหนฮะ
คือตอนนั้นเนี่ยนะครับงิ้วเนี่ยก็จะมีจำเป็นงิ้วเล่นะครับก็คือจะอยู่ในละแวกแถวบ้านเพราะว่าเนื่องจาก ที่บ้านพักของตัวเองเนี่ยนะครับก็อยู่ในใจกลางเลยก็เป็นแหล่งคนจีนนะครับก็อยู่ใน
ครับ แถวไหนฮะอาจารย์
แถว ถนนบำรุงเมือง
อ๋อ
แถวแถววรจักรตรงนั้นนะครับตรงนั้นจะเป็นแหล่งของคนจีนนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีศาลเจ้าเยอะนะครับก็จะมีช่วงที่เฉลิมฉลองเพราะฉะนั้นทุกที่ก็จะมีงิ้วให้ดู
ครับ อาจารย์โอ๊ตนะครับเป็นคนหนึ่งที่ได้ไปคลุกคลีแล้วก็ไปดูงิ้วนะครับตั้งแต่เด็กโดยที่ไม่ได้ถูกบังคับเลยและผมก็เชื่อว่านะครับถ้าผมได้มีโอกาสได้ไปดูงิ้วตอนเด็กๆนะครับก็คงจะหลงไหลงิ้วเหมือนกับอาจารย์ก็ได้เพราะว่าการแสดงงิ้วเป็นการแสดงที่มีเสน่ห์ไม่ว่าจะเป็นฉากที่มีสีสันการแสดงการร่ายรำการร้องที่มีชีวิตชีวาและก็ดนตรีที่ใช้ในการประกอบการแสดงงิ้วนะครับ ต้องยอมรับว่า แต่ละชิ้นเนี่ยนะครับให้เสียงที่คึกคักแล้วก็เร้าใจ มันมีความสนุกอย่างหนึ่งนะครับในการไปดูงิ้วที่อาจารย์โอ๊ตเล่าให้ฟังนะครับนี่ก็เป็นความรู้ใหม่ของผมด้วยนะครับว่าใครที่จะไปดูงิ้วนะครับในสมัยก่อนเนี่ยก็จะไม่มีเก้าอี้ให้นั่ง ดังนั้นคนที่จะไปดูก็ต้องเอาเก้าอี้ไปด้วยถ้าอยากสบายหน่อยก็ต้องเอาเก้าอี้ที่มีพนัก ดังนั้นคนที่ไปดูงิ้วถ้าเผื่อว่าไม่ได้เอาเก้าอี้ไป ก็คงจะต้องนั่งดูกับพื้นหรือไม่ก็ยืนดู
คือเมื่อก่อนเนี่ยมันจะไม่เหมือนช่วงสมัยนี้เมื่อก่อนเนี่ยนะครับจะไม่มีเก้าอี้
ครับ
คือจะต้องหิ้วเก้าอี้ไปเองเพราะฉะนั้นผมจะเป็นคน
<laughs>
รับผิดชอบคือต้องหิ้วเก้าอี้ให้คุณแม่ นะครับแต่สมัยนี้ค่อนข้างจะสบายขึ้นนะครับก็คือจะมีเก้าอี้ให้นั่ง
อ๋อ มีเก้าอี้นั่ง นั่งชมสบาย
คือเมื่อก่อนจำเป็นต้องไปเพราะต้องหิ้วเก้าอี้
ๆครับ
นะครับว่าทางหน้าโรงงิ้วจะไม่มีให้
อืมเป็นเก้าอี้อะไรอาจารย์
นะครับ ก็ เก้าอี้ลักษณะที่นั่งเป็นกลมๆ
เก้าอี้นั่งกินก๋วยเตี๋ยวหกกลมๆเนี่ยนะฮะ
อันนั้นนะครับ feel นั้นนะครับ
โอ้โห
บางทีคุณแม่อาจจะนั่งอยากนั่งสบายหน่อยก็จะมีพนัก
อ๋อ
พนักแบบเก้าอี้แดงไม่รู้ไม่ทราบยังเคยเห็นหรือว่าที่เปิดขึ้นมาได้ก็จะเป็นพนัก
ครับ จำความได้ก็เติบโตขึ้นมากับการไปดูงิ้ว
ครับผม
นะครับอาจารย์มีความสนใจและคิดว่าเอ๊ะเราจะเข้าไปสัมผัสหรือว่าผูกพันกับงิ้วเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่อาจารย์
คือยอมรับว่ามันเป็นคือเนื่องจากที่ไปกับคุณแม่เนี่ยนะครับความรู้สึกที่เกิดขึ้นเนี่ย ไม่ได้ถูกบังคับเพราะว่าเราไปเนี่ยเรารู้สึกเราก็ชอบแล้วเราก็สนุกกับมันด้วยนะครับกับไอ้ศิลปะที่ผมมองว่ามันเป็นอะไรที่ซึ่งทุกคนก็ทราบกันดีว่างิ้วมันเป็นอะไรที่สีสันมันฉูดฉาด
อืม ครับ
นะครับโดยเฉพาะความเป็นเด็กตอนนั้นเนี่ย เรารู้สึกว่ามันตื่นตาตื่นใจทั้งดนตรีทั้งอะไรต่างๆแล้วเผอิญอาจจะมีโอกาสได้ไปสัมผัสมันอยู่เรื่อยๆนะครับแทนที่เราจะมองมันแค่ฉาบฉวยเนี่ยซึ่งมันมีอะไรที่เม็ดเล็กๆๆๆที่เรารู้สึกเราประทับใจมันมากขึ้นมากขึ้นอยู่เรื่อยทุกวัน
ครับ
ผมว่าไอ้สิ่งต่างๆนี้มันเติมเต็มตัวเราอยู่ตลอดเวลา แต่ปัญหาก็คือว่า ไม่รู้ภาษาจีน
<laughs> ครับ
นี่ว่าไม่รู้ภาษาจีนเนี่ยบางครั้งเนี่ย ก็จะ โอเคว่า เวลาเราดูงิ้วเนี่ยนะครับเราก็จะเสพได้ในระดับหนึ่ง
อือฮึ
นะครับแต่พอหลังจากนั้นเนี่ยทุกครั้งนี่จะต้องเอาคุณแม่เป็นตัวหลักไว้แล้วก็ยังคอยสะกิดอยู่ว่าพูดอะไร
อ๋อ
พูดอะไรเขาพูดอะไรแปลให้หน่อยอะไรทำนองนี้นะครับ
ให้คุณแม่ช่วยแปลให้
ให้คุณแม่จะแปลให้นะครับก็จะพอดูรู้เรื่องบ้าง
อ๋อ ครับ
ก็ เนื่องจากตัวเองไม่รู้ภาษาจีนด้วยแล้วก็อะไรต่างๆเนี่ยศิลปะตรงนี้ก็เลยเหมือนกับว่าเราได้แต่มองดูอยู่ห่างๆนะครับ
ครับ
พอถึงวันหนึ่งที่คุณแม่จากไปแล้วนะครับเพราะนั้นก็เลยโอกาสที่จะได้เข้าไปดูงิ้วก็น้อยลง
อืม
มันคงไม่ถึงขนาดว่า รักถึงขนาดไปดูเองนะครับเพราะว่าเราต้องยอมรับว่าศิลปะของงิ้วเนี่ยใน
ครับ
perception ของคนไทยมันก็คือเป็นเรื่องของคนแก่
ครับ
เรื่องของคนจีนอะไรต่างๆทั้งๆที่บางครั้งเนี่ยเราก็มีความรู้อยากดูนะ
ครับ
แต่มันก็มีความรู้สึกมันก็อายๆเหมือนกันว่า เราจะไปดูเหรออะไรทำนอง <laughs> ก็ได้แต่แค่แวะเวียนไปในกรณีถ้ามีงิ้วลงเล่อยู่แถวไหนก็ได้แค่ไปยืนดูเป็นระยะระยะนะครับก็
อืม
อันนี้ก็เป็นบริบทของชีวิตที่ผ่านมา
แล้วกลับเข้ามาในเรื่องราวของงิ้วเนี่ย
ครับผม
ได้ยังไงอาจารย์
คือหลังจากที่คุณแม่เสียแล้วเนี่ยนะครับก็คงไม่ได้มีโอกาสที่จะไปนั่งหน้าโรงงิ้วนะครับเหมือนกับที่ผ่านมา คือขออนุญาตเล่ากลับไปนิดนึงช่วงที่อยู่กับคุณแม่เนี่ยไปดูงิ้วกับคุณแม่นอกจากจะมีงิ้วโรงเล่แล้วช่วงนั้นเนี่ย
ครับ
Yaowarat ยังมีโรงงิ้วถาวร นะครับคือโรงงิ้วถาวรนี่ก็จะเป็นแหล่งบันเทิงของบรรดาคนจีนที่มีอายุนะครับตอนนั้นช่วงนั้นงิ้วเฟื่องมากก็จะมีโรงงิ้วถาวรอยู่3โรง
อืม ครับ แล้วงิ้วถาวรนี่คืออะไรฮะ
คือคล้ายๆโรงละคร
ฮะ
นะครับก็คือมีการแสดงทุกวัน
อ๋อ
ซื้อตั๋วเข้าไป นะครับซื้อตั๋วเข้าไปซึ่ง3โรงเนี่ย
ครับ
เนื่องจากมันเป็นการแสดงสดแล้วก็ กลุ่มเป้าหมายก็คือคนจีนสูงอายุกลุ่มหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น3โรงเนี้ยก็จะมีกลุ่มเป้าหมายเดียวกันเพราะฉะนั้น3โรงนี้จะแข่งกันมาก
อืม ฮะ
ตอนนี้จะสนุกมากแต่ละโรงนี่จะแบบสรรหาเนื้อเรื่องดึงตัวแสดงกันฉากอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ก็จะแต่ละโรงก็จะงัดของดีมาประชันกัน
งัดของดีออกมา ต้องยอมรับว่าคนรุ่นนั้นเนี่ยคือเรียนงิ้วอย่างเป็นระบบแล้วก็เป็นศาสตร์ที่เขาได้รับการถ่ายทอดอย่างเป็นระบบจริงๆนะครับถ้าเปรียบเทียบกับนักแสดงช่วงหลังๆนี้นะครับที่เป็นคนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยโอ้รุ่นเก่านี่
ครับ อือฮึ
แน่นกว่าเยอะ แล้วถ้า
เขาเรียนแบบจริงจังนี่ขนาดไหนอาจารย์
จริงจัง โอ้โห เท่าที่ทราบนะครับแล้วก็ตัวเองก็ไม่ได้เคยเข้าไปคลุกคลีโดยตรงแต่อาจจะการคุยการอ่านอะไรต่างๆเนี่ยจะว่าจ้างอาจารย์สอนงิ้วจากเมืองจีนมาเลยนะครับแล้วก็ลักษณะของคนเล่นงิ้วสมัยก่อนเนี่ยจะได้รับการฝึกฝนตั้งแต่เด็ก
ครับ ครับ
ไม่ใช่แค่มาปี2ปี